สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ส พาโชคมาที่ดอนปู่ตานะครับ มื้อนี้เป็นวันที่25ครับ มื้อนี้ก็สิมีการเล่นดนตรีครับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ นี่พี่น้องก็กำลังหลั่งไหลมาครับท่านผู้ชมครับนี่แหละคือบรรยากาศทั่วๆไปครับ ภายในบริเวณนี้ครับพี่น้องเพิ่นก็ กำลังเริ่มมาครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับบรรยากาศรอบๆบริเวณนี้ครับ นี่แหละครับพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในครับ
ครับอันนั้นนะเพื่อนนะเพื่อนเห็นบ่ นะครับดอกไม้นะเพื่อนนะ
อันนี้คือบรรยากาศการทำขันดอกไม้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นว่าเฮ็ดขันหมากเบนนี่คือจั่งใดเนี่ยครับจั่งใดก็ได้ครับพี่น้องเพิ่นก็ช่วยกันเฮ็ดอย่างซี้นะครับท่านผู้ชมครับ
รถเอาเข้าไปจอดในห้างก็ได้ครับตลาดก็ได้
นี่แหละครับพี่น้อง เกิดมาทำบุญครับมื้อนี้มาฟังลำนำครับ
มาแม่มานั่งอยู่แม่ถึงเมียบ่ มานั่งมานั่ง นั่งนั่ง
นี่นะครับท่านผู้ชมพอจำเพิ่นก็กำลังผูกแขนให้พี่น้องเฮาครับผู้เพิ่นที่มา ร่วมทำบุญมาฟังลำนำนะครับ มีทั้งผู้เอาดอกไม้ มาถวายก็มีครับ
ผูกแขนแล้วแม่งอ
นี่ครับพี่น้องเพิ่นก็ มาทำบุญมากันเรื่อยๆครับ อยู่ไกลปานใดเพิ่นก็มาครับท่านผู้ชมครับ
อันวันที่18บ่มี บ่ได้เอามาอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
ใส่นออันใดนออันทำบุญน้ำเพิ่น ใส่อันกอกข้าหมอลำอยู่ใส่
ใส่นี่เลยแล้วก็ลงซื้อจุดนี้ค่ะสำหรับมื้อนี้ลงซื้อ
สำหรับมื้อนี้นะครับลุงทำหมอลำ
นี่ครับบริเวณลานปู่ตาเฮานะครับ พี่น้องกำลังมาเรื่อยๆครับมาทำบุญครับมีทั้งผู้มา ร่วมสมทบทุนสร้างบ่อน้ำสร้างศาลา ซึ่งสมทบทุนเป็นค่าหมอลำก็มีครับท่านผู้ชมครับ
จากกุมภาวะ
ครับ
อ๋อ อันนี้มีโชคมีลาภเพิ่นบ่
โอ้ยพ่อเอาแค้นมาเป่าพ่อมื้อนี้
เป่าให้ปู่ฟังนี่ล่ะ
เป่าไปพระเป่าไปครับมื้อนี้
ยังเป่ามื้อนี้
เป่ามื้อนี้เห็นบ่ครับ เป่าตอนจักโมงครับ ตอนจักโมง
โอ้ยเรื่องตัวละ2 โมง 3 โมงนี่ล่ะ
โอ้2 โมง 3 โมงเลยติ
บางนี่ล่ะเพิ่นก็แล้วตัวละมันก็
นี่แหละครับอีพ่อเรามาจากบ้านหนองย่างนี่เนาะ
ครับ
นี่เราเคยมาเป่าแค้นเทื่อนึงแล้วครับ งวดวงหนึงเป็นจังไดพ่อโชคดีบ่ครับ โชคดีบ่งวดวงหนึง
ไว้ได้มื้อเดียว
โอ้ได้หมื่นเดียวก็ถือว่าโชคดีครับ บาดนี้เลยสิเอาแค้นมาเป่าให้ปู่ฟังบ่ครับ
บัดนี้สิมาเอามาปู่ฟัง แต่ว่าฝันเกี่ยวปู่อยู่ได้ล่ะ
โอ้ฝันวางไหนพ่อ
ฝันว่ายูทูบเขียนล่ะเพิ่นเขียนป้ายไว้เนาะเบิ่ง เลขมันหยังเนาะมันจะเป็นเลขตัวนี้ว่าซั่น
ได้ตัวใดล่ะครับ941
จักสิแม่นบ่แม่นแล้วบัง
941ติครับ
941
โอ้เป็น 941
941 กับ 42ล่ะมันอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยพอเราฝันเห็น941ครับแต่ว่า มัน YouTube ฝันว่าเห็น YouTube
เพิ่นเอาป้ายมาติดไว้
ฝันว่าเห็นป้าย
เห็นป้ายเบิ่งแล้วว่า เลขจังได๋มาสิ
ครับ
เบิ่งก็คักหมด941ตัวนี้
โอ้ครับ
บ่41กับ42อยู่นี่ล่ะ
อยู่เพียงนิ่งตีความฝันน่ะติ
ครับ
บัดนี้เป็นเลขที่โตมากบ่ครับนี่
ตัวมาก็42ล่ะ
โอ้42เลยบ่ครับ
แต่ว่ามันเห็นตัวนี้บาด
โอ้แต่มาเห็น41
แต่ว่ามาเห็นตัวนี้
ถวายปู่ที่ซื้อ
ครับ
ความฝันว่า
นี่ความฝันเนาะครับครับนี่แหละครับท่านผู้ชมก็ ให้ฟังเอาไว้เพราะเป็นแนวทางครับ
42แล้ว มันจะมาเห็นที่หนึ่งบาท
คุณพ่อเพิ่นก็มัก42ครับท่านผู้ชม พ่อเราก็เป็นหมอแค้นครับเป็นหมอแค้น เราเคยมาเป่าแค้นให้ปู่ฟังแล้วล่ะครับ รอบหนึงแล้ว
อยากเกี่ยวของก็แล้วเกี่ยว
ครับ พอแต่แล้วเกี่ยวเขาเนาะครับเนาะ ก็พอดีกันโอ้มือเสียงเลขกับฝันพร้อมติครับ
เที่ยงเลยกับฝันว่าเที่ยงที่สอง
เสียง42มันเห็น941ติ
เห็น941
โอ้ครับ
942แล้วเที่ยง
ครับครับ
มันไม่เห็นตัวนี้ว่ามันแนวไหน
ครับผมครับผม โอ้ก็ขอบคุณหลายๆครับให้แนวทางครับ
แนวทาง
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมกับ พี่น้องกับเบิ้งไว้พ่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ ก็ถูกใจก็จังลงทุนครับ พี่น้องทั้งนี้มาแต่ไสเนาะบ้านหนองย่างคือกันนี่เนาะ
มาน้ำกันนะ
โอ้มาน้ำกันแสดงว่าอยู่เฮียนเดียวกันนี่เนาะ
น้องอันนี้น้อง อันนี้น้องไส้ผู้นั้นอันนี้น้องไส้
เพราะว่าเห็นนี่พ่อเรามาเห็นคุณแม่นี่มากับพ่อเราอยู่แต่ก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
เราล่ำกับมวนนี่เต้นกับเจงเนาะ สิฟ้อนบ่คุณแม่มื้อนี่
ก่อนคือเก่าละ
โอ้ครับเราก็สิมาฟ้อนใส่แค้นคือเก่าล่ะครับมาฟ้อนให้ปู่ เราโศกเราหมานอยู่ครับท่านผู้ชมครับคุณแม่นี่ก็ได้ครับ โชคหมานปานใดเนาะคุณแม่งวดที่แล้ว
เขาอันให้ได้10ตัวนะ
โอ้ได้ 10 ตัว
เขาอันว่าจะเอา 50ตัวเขาได้ให้เท่านั้นเขาว่ามันเต็ม
โอ้ครับ
เลข6446น่ะ
ครับผมบัดงวดนี้ได้บัดนี้คุณแม่
งวดนี้ได้44
งวดนี้ได้44เอ้าอยู่เฮียนเดียวกันได้คนละตัวตัวนี้
เอาก็ได้คนละตัวน่ะ
โอ้ คุณพ่อเพิ่น
ลางเที่ยเขาทั้งล่างทั้งบนพุ่นเด้หั่นฝันน่ะ
โอ้คุณพ่อนี่ติ คุณพ่อหมอแคนเราได้
97 98น่ะเขาทั้งล่างทั้งบนน่ะเอาฝันน่ะ
คุณพ่อหมอแคนเพิ่นเสี่ยง4เสี่ยง41เพิ่นได้โอนเสี่ยง42เพิ่นได้41ว่าซั่นเพิ่นว่า ได้941ว่าซั่นพี่น้อง3ตัวเลยครับท่านผู้ชมครับ
ฝันจังไดแม่44เนี่ยฝันจังได
ฝันว่าลูกสาวมานอนนำงวดก่อนนี่ฝันว่าลูกเขยกับลูกสาวมา
อ๋อ
ครับ
เอาลูกเขยนี่มันก็กลายหาแล้วมันก็สิเป็น6อันลูกสาวมันก็สิเป็น4 4 46 64ว่าซั่นก็ได้ซื้อ มันฝันต่องวด
บัดงวดนี้ฝัน
งวดนี้ฝันว่าลูกสาวมานอนนำ มาแต่ลูกสาวลูกเขยเพิ่นบ่มา
ก็
ก็สิ44คนตัวมีหยังสองคนนอนเฮียงกัน้
โอ คุณแม่ได้ตีเป็น 44ครับท่านผู้ชมครับ
เท่านั้นแหล้ว คันบ่เป็น 49แม่เฒ่าแล้วแม่ก็สิเป็น9เท่านั้นตัว
โอ้คันซั่นก็9449เนาะคุณแม่เนาะ
คันบ่เป็น 9449เท่านั้น
บัดคุณพ่อหมอแคนเล่าเพิ่นว่าโอ้ยเสี่ยงเลข
กัน ไปเป็นแนวทางลองเบิ่งตัว
4 เสี่ยงเลข42เพิ่นมาได้41ว่าซั่นเล่าว่า ฝันคือจังมานี่เราสั่นคุณพ่อเราว่าเพิ่นคือจังเป็น941ว่าซั่นเพิ่นเห็นครับ ครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า
นี่แหละครับท่านผู้ชมคุณแม่เพิ่นก็ฝันจังซี่แหละครับก็ ให้ฟังไว้พอเป็นแนวทางครับ ถ้าถูกใจเฮาก็จังไปลงทุนนะครับเด้อเลข บ่มีผู้ใดฮู้หรอกครับผิดถูกอย่าว่ากันครับบ่มีผู้ใดฮู้ ผิดถูกอย่าว่ากันครับอันนี้ก็เป็นเลขพอเป็นแนวทางครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมพี่น้องเพิ่นก็ มานั่งรอฟังหมอลำครับมาหลายอยู่ครับ สวัสดีครับมาแต่ไสน้อครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
โอ้มาจากกรุงเทพ
เราก็เลยมาร้อยเอ็ดมาแวะหาพี่สาวมานำค่ะ
โอ้ครับโอ้มาไกลตัวนี้เดินทางมาไกลเนาะ
อยากเห็นเบิ่งใน YouTube นั่นล่ะเบิ่งแล้วก็เห็นก็อยากมาเราเทียนึง
ครับ โอ้ครับ โอ้มาแล้วเทื่อนึงติครับ เคยโชคดีนำปู่บ่น้อเนาะ
ไอ เขาอัน
โอ้ครับครับ
เราก็ไปซื้อตั้งแต่85
โอ้
32
โอ้งวดนี้เนาะงวดนี้
งวดนี้โอ้ยขอให้ถูกไม่ขอ
ครับ
งวดนี้ได้แล้วไป
งวดนี้ก็ฟังมื้อนี้ละฟังหมอลำแล้วอาจสิมีอยู่แต่ว่าก็ เห็นเพิ่นก็ฝันหลายคนเนาะเลขฝันเพิ่นก็354กับ56เลขฝันเพิ่น เลขฝันผู้เพิ่นเคยฝันแม่นนะ งวดที่เพิ่นฝันถูกมาแล้ว2งวดแล้ว
ได้
อันนี้งวดที่3เพิ่นฝันอยู่นี่ ก็ลองเอาไปเสี่ยงมึงเด้อครับเด้อ354เด้อ กับ56 354กับ56เข้ากับ ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งไปลงทุนเบิ่ง ครับ ครับก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นก็มากหน้าหลายตาครับมาจากกรุงเทพมาร้อยเอ็ดจากร้อยเอ็ด มาฮอดได้พี่บุญรักมาฮอดอำเภอเพ็ญครับ ครับครับ ครับ
อันน่ะ อัน
นี่แหละครับผู้คนก็มากหน้าหลายตาครับเริ่มทยอยมาแล้วครับ มาจากทุกสารทิศแล้วครับ ด้วยแรงศรัทธาของปู่เฮาก็ได้ครับ ตอนนี้หมอลำก็บ่ทันเล่นนะครับก็คิดว่าประมาณ9 โมง
ตัดมันให้เรียบร้อย คนเรียบร้อย คนเรียบร้อยเห็นว่ามาสวยก็เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ เห็นว่ามาสวยก็เรียบร้อย
นี่นะครับท่านผู้ชมเพิ่นผู้เพิ่นมาทำบุญก็ได้ครับมากหน้าหลายตาครับ
เห็นว่ามาสวยก็ผู้เพชรอันนี้ล่ะค่ะ ตัดแล้วก็มันตัด
นี่แหละครับบางคนเพิ่นก็มาทำบุญบางคนก็มาบามา คุยให้พ่อจำฟังครับ บางคนก็ได้เลขได้เบอร์ก็มีครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นกำลังไหลมาทำบุญครับ เพิ่นก็สิมาฟังหมอลำนำนะครับ ตอนนี้ก็สิมาหาพ่อสนั่นว่าเพิ่นฝันดีบ่เมื่อคืนนี่ว่าซั่น เป็นจั่งใดน้อสวัสดีครับพ่อสนั่นครับฝันดีบ่ครับเมื่อคืนนี่
ยังบ่ฝันอาศัยปู่นี่ล่ะ ยังบ่ฝัน
บ่ฝันตีงอนซื้อเที่ยคือฝันดีซะดี
ยัง ก็ฝัน อยู่น่ะแต่ว่ามันบ่กล้าเว้า
ไม่เว้าโลดมันสิเป็นหยังเนาะก็สิได้เปรียบเทียบพี่น้องเพิ่นก็สิได้เอาไป
บ่ท่า
เป็นแนวทางตัว
ฝันก็ฝันว่ามันเลขออกแล้ว15นี่ล่ะ
โอ้ฝันว่าเลขออกแล้ว15
เน้นเสียงเขาฮ้อง แต่ว่าย่านบ่ออกอยู่15มันออก25กันได้บ่
เอ้ามันก็บ่แน่มันเป็นไปได้หมดเด้เนาะ
เออ
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
สวัสดีค่ะ
ครับทุกอย่างมีความเป็นไปได้ คุณพ่อสนั่นนี่แหละครับ คุณพ่อสนั่นเราก็ฝันแล้วล่ะครับ แต่ว่าเราก็บ่อยากเว้าปานใดว่าซั่น
เว้า
แต่ว่าก็เราก็เว้าไปแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับเพิ่นเราบ่อยากเว้าแต่บัดนี้เราเห็น YouTube มาเราก็เลยว่าโอ้ขอออกทีวีจักหน่อยนะว่าซั่น
คุณพ่อฝันบ่ค่ะ
ฝันว่าเขาเว้ากันว่าเลขออก15มันออกแล้ว แต่ว่าย่านมันบ่แม่นอยู่
ครับนี่แหละครับพอสนั่นเพิ่นก็เว้าฟังสิครับท่านผู้ชมครับ
มันอาจจะเป็น25
ความฝัน
เออฝันว่ามันออกแล้วมันบ่ได้ออกเทียมๆกัน ผู้ฮอกมัน
รอฟังเลขปูนั่นแต่ว่าอันนี้เป็น
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมบรรยากาศภายในก็ได้ครับพี่น้องเพิ่นก็มาหลั่งไหลมาจังซี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ขอบคุณครับ